สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆกันเลยนะคะ นี่นะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญทีหลังนะคะ นี่นะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์สองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว เก้าสิบเซนติเมตรนะ รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วก็สวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่นะคะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่สามออกมาจับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐานแปดกันนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นมาด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง จับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะกดกดจับจับให้กระชับ ได้เป็นฐานแปด ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สามจะทับด้วยเส้นที่สี่ เราจะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา เอาหนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบนสองด้านบนวางลงมา เอาสองด้านล่างขึ้นมาด้านบน สามด้านบนวางลงมา เอาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สี่ด้านบนวางลงมา เอาสี่ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วจับหมุนมานะ นี่นะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นด้านบนเหมือนเดิม ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ นี่นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วเราก็จะค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมา เส้นที่สามสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลยนะ นี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมานะ นี่นะ เส้นที่สี่สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ ออกช่องถัดมาเลย แบบนี้นะ ทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะ จับให้เข้าที่ค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นะคะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึงนะคะ ทั้งแปดเส้นเลยนะนี่นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมานับข้ามสามเส้นนะคะหนึ่ง สอง สาม จับอริบินพาดมาหนึ่ง สอง สามจับริบบิ้นพาดมาหนึ่ง สอง สามจับริบบิ้นพาดมาหนึ่ง สอง สามจับริบบิ้นพาดมาหนึ่ง สอง สามจับอริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นนะจะไม่มีที่พาดแล้วนะคะลีจะจับอริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะนี่นะถัดจากเส้นที่พาดตะกี้คือเส้นนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะนี่นะคะได้แบบนี้เส้นที่สองจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลยนะคะนี่นะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมา เส้นที่สามค่ะสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะออกช่องถัดมาเลยนะ นี่นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะ นี่นะเสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะจับให้เข้าที่ค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่านสามเส้นนะนี่นะคะหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วจับให้กระชับเลยค่ะทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะกลับด้านค่ะ เร็วไปไหมคะถ้าเร็วตรงไหนก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะนี่นะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นของเขามานะคะตัวนี้คือเส้นของเขาหนึ่ง สองนี่นะคะเสียบลงไปตรงช่องที่สองนี่นะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะนี่นะคะจะได้แบบนี้ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ทีนี้ก็เส้นที่แปดแล้วนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะเราสามารถเปิดกลีบแรกดูได้นะคะเปิดเข้าไปดูด้านในเลยนะคะเพื่อที่จะให้มองเห็นตรงช่องที่เราจะเสียบลงมานะ นี่นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาในแบบนี้นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้งแปดเส้นเลยนะ นี่นะคะในแบบนี้นะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่านสามเส้นนะนี่นะคะหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะคะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะคะจับริบบิ้นขยับมาตรงปลายเลยนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเส้นถัดจากเส้นของเขานะคะ นี่นะคะเสียบลงมาตรงๆเลยนะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะ นี่นะจะได้ในลักษณะนี้ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะ นี่นะคะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่านสามเส้นนะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วจับให้กระชับเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะ พอกระชับแล้ว กลับมาดูด้านหน้าอีกนิดนึงนะคะ นี่นะ ตัวเกสรของเราก็จะเข้ามาในลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาไล่ตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาใส่เหรียญตอนขั้นตอนสุดท้ายกันเลยนะคะ ใส่เหรียญลงไปเลยนะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกมะลิลา สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ